สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะกล่องไพ่ Oracle นะคะอ่าซึ่งเราได้ทำการสั่งมาประมาณ หนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ วันนี้ของก็มาถึงแล้วเราจะเปิดดูข้างในกล่องว่า เป็นยังไงนะคะ ลักษณะการห่อแพ็คของกล่องอะค่ะ ก็ห่อมาดีนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาแกะ แกะด้านไหนอะ ห่อมาดีเลยนะเนี่ย เป็นกล่องที่มี ลักษณะ แปลกๆ <laughs> ทำไมหอมอ่ะ ฮะ มันหอมอะไร เขาฉีดน้ำหอมมาด้วยเหรอ หอมมาก มันหอมกลิ่นไพ่หรือเขาฉีดน้ำหอมใส่กล่องมา <laughs> เป็นมัน รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่า เป็นการสั่งซื้อไพ่ Oracle ครั้งแรกนะคะ ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าสั่งจากต่างประเทศเลยนะคะ คือห่อบับเบิ้ลมาแบบหลายชั้นเลย ก็จะเป็นแบบ หน้าตายังไง ดูสิ ยังห่อไม่หมดเลยค่ะทุกคน คือห่อมาดีมาก แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นชื่อร้านนะคะ ชื่อร้าน Dragon Tarot นะคะ คุณครูแสงเดือนทรงจำ เนี่ย เขาจะก็จะมีคำแนะนำมา ในนามร้าน Dragon ขอบคุณมากๆนะครับ และขอให้คุณ คุณครูแสงเดือนมีความสุข ไปกับสำรับไพ่ชุดใหม่นะครับ เนี่ยค่ะ แล้วก็ตรงมุมเห็นไหมคะ มันก็จะเป็นแบบสำลีหรือ อะไรสักอย่างอะ เขาก็จะแบบ แพ็คเพื่อที่จะกันไม่ให้ มุมของกล่องที่ใส่สำรับไพ่อะค่ะ แบบมีการบุบ มีการ เสียหายนะคะ แพ็คมาดีมาก ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ราคาก็สมเหตุสมผลหมายถึงว่า ไม่ได้แพงจนเกินไปถึงจะเป็นไพ่สำรับจริงก็คือ ของแท้ก็เหอะ ก็ราคาก็จะอยู่ประมาณหกร้อยห้าสิบบาทแต่รวมค่าจัดส่งแล้ว สามสิบกว่าบาทก็จะเป็นหกร้อยแปดสิบสองบาทประมาณนี้ค่ะ ก็ถือว่ารอของไม่นาน รอของไม่นานแล้วก็ราคา สมเหตุสมผลนะคะแล้วก็ที่สำคัญทางร้านบริการดีมากนะคะพูดจาไพเราะเป็นห่วงเป็นใยลูกค้าแล้วก็ติดตามพัสดุของให้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะการห่อก็ห่อแพ็คมาอย่างดีค่ะ คือแบบดูสิทุกคนคือแล้วมันก็จะเป็นแบบ เอ่อเหมือนซีลพลาสติกมาอีกรอบนึงนะคะ คือไม่มีคำว่าบุบสลายอะไรใดๆเลยนะคะชื่อชุดไพ่ว่า Lover Oracle นะคะก็ ชื่อสำรับไพ่ก็บ่งบอกแล้วเนาะว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักนั่นเองเพราะฉะนั้น Kru Parn ก็จะ นำมาดูดวงในเรื่องของความรักนะคะในแต่ละ วันในแต่ละสัปดาห์อะไรเงี้ยค่ะ ให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ เรามาแกะดูกัน ตามที่ ทางร้านแจ้งไว้นะคะ ในหนึ่งสำรับของชุดไพ่ Oracle เนี่ยนะคะ จะ เป็น ไพ่ด้านในเนี่ยจะมีไพ่ทั้งหมดอยู่ สี่สิบห้าใบนะคะสี่สิบห้าใบ แล้วก็จะมีความหมายในตัวของไพ่แต่ละใบไว้ ด้านหลังรูปภาพนะคะ ไม่แค่แค่ อืม หอมกลิ่นไพ่นั่นแหละ คิดว่า เราจะมาเปิดดูด้านในกัน ตรงนี้ก็จะเป็น บาร์โค้ดนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือมีรูปไพ่ตัวอย่าง ค่ะ มีคำอธิบาย นะคะนี่ค่ะตรงนี้สี่สิบห้า นะคะน่าจะหมายถึง อ่านี้จะมีไพ่ทั้งหมดสี่สิบห้าใบ เรามาเปิดดูดีกว่าการเปิดกล่องแท้นะคะจะจะมีตรงที่เปิดตรงนี้ด้านข้างนะคะจะไม่ได้แบบมาแกะ ตรงอย่างนี้นะคะ อันนี้คือสำหรับไพ่แท้ค่ะ กล่องมีความ หนาแข็งแรงทนทาน พอสมควรเลย ไม่ เปิดเข้ามาด้านในแล้วอันนี้ตัวฝากล่องนะคะ ก็จะเป็นแบบว่า เอ่อ เรียกว่าเหมือนโบรชัวร์คู่มือในการอ่านไพ่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เปิดเข้ามาด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ สามารถอ่านไพ่ ทีละใบก็ได้ มองเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถอ่านไพ่ทีละใบก็ได้นะคะ แล้วก็พอมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ มองไม่เห็นนะ กล้องรู้สึกจะไม่ค่อยโฟกัส เนี่ย ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คืออดีตนะคะ แล้วก็ปัจจุบัน แล้วก็อนาคตที่จะเกิดขึ้น แล้วไพ่ใบสุดท้ายใบที่สี่ ก็คือเป็นการเปิดเพื่อขอคำแนะนำจากไพ่นั่นเองค่ะ อ่า ก็นี้นะคะ คู่มือ เรามาดูตรงไพ่กัน นี่ สวยไหมคะ สวยไหมคะ ก็เอ่อมีลักษณะของกระดาษที่หนาแข็ง แล้วก็เหมือนแบบของแท้เนาะ มันก็จะเวลาจับแล้วมันจะเป็นเนื้อแบบว่าลื่นๆอะไรเงี้ย อันนี้คือเขาวาดเองเลย คน คนที่ทำสำรับไพ่นี้ขึ้นมานะคะ นะคะ ก็แบบเลิศอยู่ ก็สมราคาค่ะ สมกับที่อยากได้ นี่นะคะ นี่ สวยค่ะ สวย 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 แล้วก็ไพ่แต่ละใบก็จะมีแบบความหมายหรือว่าคำแปลไว้ด้านหลังของแต่ละใบในตัวอย่างนี้ค่ะ กล้องอาจจะกลับเนาะ เพราะว่า Kru Parn ใช้กล้องหน้าในการอัดวิดีโอนะคะ ก็จะอาจจะกลับด้านกันนะคะ เนี่ยค่ะ คืนไว้ ทั้งหมดก็จะมีแบบนี้ นี่แต่แน่นหนาประมาณนี้ นี่นะคะสำหรับการรีวิวไพ่ในสำรับ Lovers Oracle นะคะสำหรับคนที่สนใจต้องการที่จะอยากซื้อเก็บไว้นะคะ ก็ ร้านนี้เลยค่ะ ชื่อร้านว่า Dragon Tarot นะคะ เป็นร้านที่ ส่งแพ็คของแพ็คกล่องมาอย่างดีมาก แล้วก็บริการลูกค้าดี พูดคุยติดตามสินค้าให้ดี แล้วก็รอไม่นาน แล้วอีกอย่างหนึ่งคือได้ไพ่แท้สำรับแท้ด้วยนะคะ ก็คือไพ่ที่เรา ค้นหาที่จะที่จะซื้อไม่ว่าจะตามเพจอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็จะมีทั้งสำรับที่เป็นสำรับไพ่จริงและสำรับไพ่ปลอม สำรับไพ่ปลอมก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ เอ่อหนึ่งร้อยไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอะค่ะ คือถามว่ามันมันมีความแตกต่างจากไพ่จริงไหม คือแน่นอนค่ะ ตั้งแต่ตัวกล่องเลย ตัวกล่องก็จะเป็นฝาเปิดด้านบนอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้เป็นฝาเปิดด้านข้างแบบนี้ แล้วก็ความ ความแข็งแรงของกล่องก็จะไม่ใช่เป็นกระดาษแข็งแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นกระดาษเนื้อบางธรรมดา ส่วนตัวไพ่นะคะ ก็จะมีความที่แบบ เขาทำเขาก๊อปออกมาได้ได้คล้ายคลึงแบบแทบจะแยกไม่ออกเลยก็ว่าได้ แต่มันจะมีความแตกต่างที่ตรงความหนาแล้วก็ความสัมผัสความเนียนของเนื้อกระดาษเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่า เอ่อ คือยังไงก็แล้วแต่เนี่ย Kru Parn ไม่สนับสนุนให้ซื้อของปลอมเนาะ เพราะว่า เอ่อ คือเราซื้อของแท้หนึ่งมัน ในเรื่องของพลังงานของไพ่ แล้วก็ในเรื่องของความ สบายใจ ก็แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นการสนับสนุนให้คนที่เขาทำไพ่นี้ขึ้นมาเป็นการให้เกียรติเขาเนี่ยค่ะ ก็เหมือนสมมติว่าเราทำผลงานออกมาสักชิ้นหนึ่งเราก็คงไม่อยากให้ใครมาก๊อปปี้ผลงานเราแล้วไปขายในราคาถูกแล้วเราเป็นต้นฉบับแต่เรากลับไม่ได้ขายเพราะมีราคาแพง แต่ก็คือว่าราคาแพงมันก็คือเป็นราคาที่สมเหตุสมผล แล้วก็เป็นราคาที่จับต้องได้ และอย่างหนึ่งไพ่ที่เป็นไพ่แท้ก็จะมีความแข็งแรงทนทานในตัวของเขาอยู่แล้ว เราก็จะสามารถอยู่กับเราใช้งานไปได้นานหลายปีเลยอะไรเงี้ยค่ะ เอ่อสุดท้ายนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีคลิปเกี่ยวกับการทำนายนะคะ เรื่องดวงเกี่ยวกับความรักอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยว Kru Parn ก็จะมาทำนายให้ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะได้ได้ร่วม สนุกได้ร่วมทายอะไรเงี้ยไปด้วยกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ